เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกันสักอย่างวันนี้นะครับ เราจะไปหาอะไรกันสักอย่าง ติดตาม ก็ถึงวันที่เรียบร้อยนะครับ ก็ลงตีนดอยมาไม่ไกลนะครับ มาดูพาพี่แซมมาดูตรงนี้ใกล้ๆกันเลย มันอยู่ตรงริมถนนนี่แหละของดี ของดีนะครับ อยู่ตรงริมถนน ไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองดู นะครับ ลองดูผมว่าไม่มีใครเคยมาเอาแน่ <laughs> ตรงนี้ เพราะเขาไม่ได้อะไรกับเราเนี่ยผมเอาตรงนี้พี่แซมเนี่ยรอยขุดผมยังอยู่เลย ผมเคยมาเอาตรงนี้นะฮะเนี่ยรอยขุดผมยังอยู่เลยเห็นไหม เนี่ยและดินได้อยู่นะ
ครับได้อยู่พี่
แล้วก็มีถ้าลึกลงไปกว่านั้นน่ะ มันจะเป็น พวกขุย นี่เอาดินแบบหน้านี้ก็ได้เนี่ยนี่ อันนี้ได้ไหม
ได้
นี่ พวกนี้มันจะไม่ค่อยเจอแดด
หินนะพี่
อ๋อหินใช่ไหมอันนี้น่าเป็นปูน นี่ผมเคยมาขุดอยู่เอามาลองทดสอบเฮ้ยขึ้นดีจังปลูกอะไรก็งาม
เนี่ย
นะฮะ
ขุดไปลึกๆก็จะมีแต่ราก
ใช่ถ้าขุดไปลึกเดี๋ยวผมเคยเอารากมาตรงนี้เห็นไหมเนี่ยเคยเอาแบบ
เคยขุดไปแล้ว
ใช่เคยขุดไปแล้วเป็นร่องรอยนะฮะเคยขุดไปแล้ว ประมาณนี้ปี2 ปีแล้วมั้ง ผมมาขุดมาทดลองแล้วก็เอาใบไผ่ตรงนี้แหละพี่แดนที่ผมเอาอะ ตรงนี้แหละเอามาทดลอง คราวนี้มันก็จะมีหินบ้างอะไรบ้างคราวนี้ก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นดินออกด้วนๆลองข้ามไปดูไหม
ไปดู
ลองข้ามไปดูหน่อยพี่ลอง ได้ไหมเนี่ยโอ้โหพ่อระวังนะ พี่เข้าไปก็ลอง
ลงทางนู้นดีกว่าพี่บอย
โอ้โหลำบากอันตรายฝั่งนู้นก็เป็นดินร่วนหน่อยฝั่งนี้ก็จะเป็นออกดินออกเหนียวๆนิดๆนะครับ มันอยู่อย่างเงี้ยบ้านคือต่างจังหวัดอะมันจะใช้งบประมาณในการจะปลูก พืชอะไรสักอย่างมันประหยัดตรงนี้แหละที่เราสามารถหาได้ตามข้างทางนะครับตามข้างทางตามป่าตามเขา แต่ถ้าอยู่กรุงเทพถ้าผมอยู่กรุงเทพนะผมใช้งบเยอะเลย ไม่ว่าจะต้องซื้อดินซื้อพิษมอสอะไรใช่ไหม อันนี้เราจะพยายามแบบว่าให้ประหยัดที่สุดนะ เอาให้ประหยัดที่สุดเท่าที่เรานะโหมืดตึบเลย
มืด มาเย็นแล้ว
มืดตึบเลยมาดูดินก่อนมาสำรวจก่อนนะครับ ว่าใช้ได้ไหมถ้าใช้ได้ก็เอาขึ้นไปผสมอีกรอบหนึ่งนะฮะ โอ้โหมืดตึบ มืดตึบตึบ จริงๆแถวนี้ก็ได้นะพี่นะอ๋อมันเป็นหินเนี่ยแถวนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นหินอันนี้มีใครเกาะ
โอเคเลยพี่บอยทางนี้นะ
ได้ไหม ร่วนกว่าไหมร่วนกว่าที่ผมมาดูเมื่อกี้ไหม
ดีกว่าเยอะเลยพี่
ดีกว่าแล้วก็มีใบไผ่เยอะ
ใช่ใช่
มันมีอีกที่หนึ่งคือฝั่งตรงข้ามพี่มันมีขี้ช้างด้วย ไอ้ตรงนั้นจะมีขี้ช้างเป็นกองกองกองไว้โคตรเจ๋งเลย
นี่แหละเราจะมาเอาตรงนี้ด้วย
ตรงนั้นแต่ก็ลอง mark จุดไว้ก่อนนะครับ ประมาณนี้
นี่แหละที่เราต้องการ โอ้มีปวก
เดี๋ยวลองหยิบมาสักกำมือหน่อยพี่ผมพอดีผมไม่ได้ไปถ่ายไม่ได้เดินไป
มีปวกด้วยนะ
อ๋อมีปลวกด้วยเหรอ
โอ้ย
ลองหยิบมาสักกำมือครับที่พี่ต้องการคืออะไร มืดๆหน่อย หยิบมากำมือต้องการแบบไหน ผมก็ไม่เดินไปนะ
ต้องการแบบไฟไหม้ไปด้วยนี่เลยนี่
ต้องการไฟไหม้อ๋อฝั่งนี้จะมีไหม้บ่อยพี่
มันมีไฟไหม้ด้วยนะโอ้ยิ่งดีเลยแบบนี้นะ
เหรอ
นี่แหละมันมีถ่านโรยไม้ไผ่โดนไหม้ไปด้วยไม้
ไปเดี๋ยวมาดูกัน แบบนึงนะว่าต้องการแบบไหน ถ้าฝั่งตรงนู้นที่ผมบอกอะ ฝั่งตรงนู้นตรงหัวตรงนู้นนะมันจะมีเคยคนเอาช้างมาเลี้ยง
นี่นะ
ไหนฮะ
มันจะเป็นเศษถ่านเลยนะเห็นไหม
กลับมา
อืม
บักมือ
นี่ขนาดกำมาเฉยๆไม่เอาอะไรขุดเลยนะกำมาแล้วก็มาเลยนะ
อืม ล้วนๆเลย
ครับนี่นะ
มาดูอับดินนะ
นี่นะเศษถ่านใบ
ถูกใจเลยนะ
ไฟโอ้สมใจเลยพี่แบบนี้นะ
แล้วก็เป็นไม้เป็นเศษไม้เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าหมักหมม
หมักหมม
มาอย่างดีแล้วนะครับแล้วก็ดินล้วนๆแบบนี้
สวยมากเลยแบบนั้นนะ เอาไม่ยากหรอกเนาะ
นะ
พรุ่งนี้ไม่ไปไหนใช่ไหม
แค่ข้ามแล้วก็เขาเรียกว่าอะไร ข้ามทางแล้วก็ขึ้นเอารถไถบอลใส่ขึ้นไป
ครับ
นะครับเดี๋ยวไปดูฝั่งซ้ายหน่อยไปดูทางซ้ายหน่อยไหม
ไปดูฝั่งนู้นก่อน ครับไปดูก่อนดูก่อนดูเผื่อ
ดูก่อนไหนๆก็มาสำรวจแล้วนะครับคือสิ่งที่เราตามหานะฮะวันนี้คือดินนั่นเองดินแบบธรรมชาตินะครับดินที่ไม่ได้มีสารเคมีเจือปนมันอยู่อย่างเงี้ยมานานมากแล้วนะครับ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
มันแล้วก็โดนไฟไหม้บ้างไฟไหม้แล้วก็เดี๋ยวก็ลุกเดี๋ยวก็ขึ้นอยู่อย่างเงี้ย ประมาณเนี้ยส่วนใหญ่ไฟไหม้แล้วก็มีช้างเพราะที่นี่เขาชอบเอาช้างลากไม้นะครับช้างลากไม้แล้วก็ เป็นป่าสักซะส่วนใหญ่นะครับ ดิบชื้นหรือเปล่าที่ผมก็ไม่ทราบผมก็เรียกไม่เป็นเนาะ ประมาณนี้ ก็จะมีช้างโอ้มันต้องขึ้นข้างบนนะพี่ มันจะลำบากไปลองดูแถวนี้เดี๋ยวริมถนนนี้ก็ได้พี่ดินเยอะกันอันนี้น่าจะแนวเป็นดินทรายพี่เนี่ยที่เหมือนที่พี่เหยียบเนี่ย
ใช่หิน
เป็นหินเป็นทรายซะส่วนใหญ่
เนี่ยตรงเนี้ยที่มันจะเป็นดิน
ตรงไหนเป็นดิน
ข้างบนนี่จะเป็นดิน
ดินร่วนๆรั่วๆหน่อย
รุนๆรั่วๆ
ดินร่วน
ลองดูว่าแถวเนี้ยมันก็จะน่าจะพอได้
โอ้สาระ
ลอง จะพอได้ไหมดินดำไหมลองเช็ค ดูก่อนตรงนี้แต่ถ้าเราที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นดิน เน้นหินส่วนใหญ่นะแน่นๆรดน้ำไปแม่ง โอ้โหไม่มีเขาเรียกว่าอะไร น้ำไม่ผ่าน จะชื้นก็ชื้นเลย อันนี้อยู่ริมถนนนะ
ก็มีรอยไฟไหม้
ได้ไหม เดินไปไหนอะ เนี่ยดินล้วนๆเนี่ยฮะเห็นไหมดูดินมันหยิบมันนี่ โอ้โหนี่ ดูมันหยิบมาดิ เนี่ยริมถนนเนี่ยพี่แซมลองดูเหมือนดินเมื่อกี้เลย
ตรงนี้น่าจะเอาง่ายกว่าฝั่งนู้นดีนะ
เนี่ย
นี่แหละที่มาถูกแบบนี้เลยดีจังเลย
เนี่ย
นี่นะ
ดินล้วนๆเลยพี่เดี๋ยวเอาไปผสมเอาอยู่แล้วนะครับผสมพวกอะไรก็ว่าไป
ใช่ใช่เราจะได้ผสมอีเรา
ใช่
ยุงกัดแล้วเนี่ย
ได้ไหม
ได้
ดินน้ำล้วนแล้วก็ตรงนี้มีไผ่อยู่เนี่ยพี่
ผมก็ว่าอยู่เวลาพวกผมขี่รถขึ้นดอยมันรู้ได้ไงว่าพวกผมเบิ้ลใส่
เนี่ยแถวเนี้ยได้
ที่แท้มันนั่งกันอยู่ตรงนี้
แถวเนี้ยได้ เราจะเน้นแบบใกล้ๆกอไผ่
เราจะเอาแต่โคนกอไผ่นะครับ
<laughs> ดินขุยไผ่ ดินขุยไผ่ ไม่รู้ว่าจะขุยตามที่ตามต้นฉบับเขาเปล่าอันนี้ผมยังไม่ทราบนะ
มันช่วย ทำอะไร ฮะดีคุยให้
มันเป็นยังไงอะ
มันกันลาเลยมันเขาว่านะเห็นเขาว่ามานะว่าไอ้ขุยไผ่อะมันไม่เคย
จะ
ต้นไผ่มันไม่เคยมีราเพราะว่ารากมันมีสารในบางตัวหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะไม่รู้
ก็จริง
แต่อันดับแรกที่เราต้องใช้คือมันประหยัดงบประมาณครับ
ใช่ถูกต้องนั่นแหละ
เราไม่ต้องไปซื้อ
บ้านเราอยู่ใน
ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อพิษมดอะไรแพงๆอะไรอย่างงี้เนาะ อันนี้อันดับแรกเลยที่เราเข้าใจคือไม่มีตังค์ซื้อพี่ <laughs> ไม่มีตังค์ซื้อ
นี่ไงพี่แตมปวกที่พี่หา
ไม่มีตังค์ซื้อ
ดินปวก
นี่เหรอ
ไม่ใช่หรอกมันต้องเป็นปวดที่อยู่ตรงนี้
หมอปลวกที่มันในนี่แล้ว อันนี้อะไรจอมปลวกเหรอ
ใช่
หมอกำลังขึ้นมาใต้มีน้ำนี่ทำไมต้องเอานี่มาปิดด้วยวะ
เหนียว
มันน่าจะโป่ง
ยัง
มันอันนี้ไงมันจะเป็นแบบนี้
ปลวก ขึ้น ประมาณนั้นนะฮะเราประหยัดงบประมาณที่สุดนะไม่ต้องดราม่าไม่ต้องอะไรงั้นนะครับ อะไรเอะอะนิดๆหน่อยๆก็จะดราม่าโอ้จะปลูกได้ไงดินมันก็มีต้นไม้มันปลูกได้หมดแหละ ขอให้เป็นดินเถอะ
ขี้สายอย่างฟุกได้เหล็กเมื่อก่อนเนี่ย
ทรายก็ให้ปลูกบนทรายได้เลย
เมื่อก่อนพี่เอาไปตั้งแล้ว
ดินกับปุ๋ยแค่นั้นเองอย่าไปคิดอะไรมากมายนะครับ
บนหลังคานู่นพี่เอาไปตั้งไว้อะ
ประมาณนี้ ประมาณ11 นาทีเดี๋ยวตัดต่อนิดหน่อย นะครับก็ไม่น่าจะมีพอรู้แหล่งแล้วนะ
รู้แล้วครับรู้แล้ว
รู้แหล่งแล้วแล้วก็ไอ้ตรงที่ใบไม้ทับถมเยอะๆน้ำมันไปหมดแล้วที่พี่แซม
ไปหมดแล้ว
แต่ก็ยังได้อยู่มั้ง
แต่ว่าถ้าใต้กอไผ่มันจะไม่ไปนะพี่มันจะแบบ ติดอ๋อเดินผ่านรถแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ ก็ไปแค่นั้นเอง
บรรยากาศบ้านเรา
โหเป็นไงบรรยากาศ
ก็ทูห้วยสีเสียด
คือต่างจังหวัด
สุดยอดครับ
ต่างจังหวัดก็เป็นแบบนี้แหละ
ก็กูวะ
ลมลื่นเสียงนี่อยู่ในป่าอยู่ริมถนนนี่ผมมีเสียงผมอยู่คนเดียวเนี่ย <laughs> ไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับ ไปกลับบ้านกันครับเราได้สิ่งที่เราต้องการแล้วคือดินเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังนะลุยกลับบ้านกันครับ อ่ะก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ ต่อย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือการปลูกต้นไม้เนี่ยมี108วิธีมี1,900วิธีมี300,000วิธี ไม่จำเป็นต้องเป็นเอาเป็นวิธีนี้ก็ได้มันมีอีกหลายวิธีนะครับ อันนี้ก็เป็น ทำคอนเทนต์ให้ออกมาเป็นสำหรับดินบ้านๆใช้งบบ้านๆดีกว่าครับประมาณนี้ฮะ ติดตามกันต่อนะครับ